กราบนมัสการพระคุณเจ้า และขอส่งความปรารถนาดีไปถึงทุกหัวใจของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม ในช่วงเวลาที่ปลายปีกำลังค่อยๆเคลื่อนผ่านไปอย่างแผ่วเบา และปีใหม่กำลังค่อยๆเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน มนุษย์เราจึงมักหยุดมองเวลาแล้วนับถอยหลัง หลายคนอาจไม่รู้ตัว แต่การนับถอยหลังนี้ไม่ใช่แค่การนับตัวเลข หากเป็นการปลอบใจตนเองอย่างเงียบๆว่า ทุกสิ่งที่หนักกำลังจะผ่านไป ทำไมมนุษย์เราจึงอยากเคาท์ดาวน์ เพราะมนุษย์เป็นผู้มีหัวใจ และหัวใจของมนุษย์ต้องการความหวัง แม้ปีที่ผ่านมาจะเหนื่อย จะล้า จะผิดหวัง จะเจ็บปวดเพียงใด ลึกๆในใจ เรายังอยากบอกตัวเองว่า พอถึงปีใหม่ ทุกอย่างอาจดีขึ้น การเคาท์ดาวน์จึงเป็นเหมือนการกระซิบกับใจตนเองว่า ไม่เป็นไรนะ เราเริ่มใหม่ได้อีกครั้ง ในทางธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามความหวัง แต่ทรงสอนให้วางความหวังบนพื้นของสติและปัญญา หวังอย่างอ่อนโยน ไม่กดดัน ไม่บีบคั้น ไม่คาดหวังจนใจทุกข์ เคาท์ดาวน์คือบทเรียนเรื่องความไม่เที่ยง ปีหนึ่งกำลังจะผ่านไป ไม่ว่าปีนั้นจะสวยงามหรือบอบช้ำ มันก็กำลังจะกลายเป็นความทรงจำ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยง แม้แต่ความสุขก็ไม่อยู่กับเราตลอดไป และแม้แต่ความทุกข์ก็เช่นกัน การเคาท์ดาวน์จึงเป็นเหมือนการบอกเราว่า ความทุกข์ที่เคยมีจะไม่อยู่ตลอด ความผิดพลาดที่ผ่านมาไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา เราวางมันลงได้อย่างอ่อนโยน ความสุขในคืนเคาท์ดาวน์ บางคนเลือกออกไปอยู่ท่ามกลางผู้คน บางคนเลือกอยู่กับครอบครัว บางคนเลือกอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ว่ารูปแบบไหนไม่ผิดเลยค่ะ เพราะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่สภาพใจ ถ้าใจเราอ่อนโยน แม้อยู่เงียบๆ ใจก็อบอุ่น ถ้าใจเราฟุ้งซ่าน แม้อยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะ ใจก็อาจว่างเปล่า ดังนั้น เคาท์ดาวน์อย่างไรไม่สำคัญเท่า เคาท์ดาวน์ด้วยใจแบบไหน ความเชื่อเรื่องความเจริญ การเงิน การงาน หลายคนอธิษฐานในคืนปีใหม่ว่า ขอให้ปีหน้าดีขึ้น ขอให้มีเงินมากขึ้น ขอให้การงานมั่นคง คำอธิษฐานเหล่านี้ไม่ผิดเลยค่ะ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างเมตตาว่า ความเจริญไม่ได้เกิดจากคำขอเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการค่อยๆใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ถ้าเราใช้เงินด้วยสติ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ พูดด้วยความจริงใจ อดทนอย่างไม่เร่งรัดตนเอง ความเจริญจะค่อยๆมา เหมือนต้นไม้ที่เติบโต อย่างเงียบๆแต่มั่นคง เคาท์ดาวน์ที่ลึกที่สุด ในทางธรรม การเคาท์ดาวน์ที่ลึกที่สุด ไม่ใช่นับเวลา แต่คือการค่อยๆวางสิ่งหนักในใจ วางความโกรธ วางความคาดหวัง วางการเปรียบเทียบ วางการโทษตนเอง ถ้าปีใหม่นี้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นนิดหนึ่ง เมตตากับผู้อื่นมากขึ้นหน่อยหนึ่ง นั่นคือปีใหม่ที่งดงามแล้ว ธรรมะส่งท้ายปี ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่า ปีใหม่ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเรา แต่ใจที่อ่อนโยนขึ้นจะค่อยๆเปลี่ยนทุกอย่าง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพียงแค่วันนี้ใจเบาลงกว่าวันก่อน เท่านั้นก็พอแล้ว ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองทุกท่าน ให้ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ด้วยใจที่สงบ อ่อนโยน และไม่ทอดทิ้งตนเอง สาธุ สาธุ สาธุ